ส้มเหลืองแดงวันนี้ลงไว้สามตัวเลยครับ ประกันเสื้อครับผม สวยงามครับผม อ่ะลองไฟ รีวิวหนึ่งตัวครับผม สีส้มสวยสดครับ ตัวนี้เป็น TU สามสิบหก น่าจะไม่ผิดดูจาก ลักษณะแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้ ตัวนี้ลานดึงวืดๆสภาพแบบนี้นะครับ มาแบบไม่มีตัวครอบ ผมมีตัวครอบเดี๋ยวแถมให้ ตัวนี้ผมจะแถมชุด ซ่อมคาบูให้ด้วยนะครับ ตามธรรมเนียมปฏิบัติกลายเป็นธรรมเนียมปกติของเราไปแล้วนะครับ การแถม ครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะดูเรื่องลานให้ก่อนนะ เห็นละ จุดนี้มีปัญหา เดี๋ยวผมแก้ให้ก่อนนะครับ จุดนี้ ไม่ยาก นี้ถึงจะถูก อ่ะ เดี๋ยวลองแก้ไขดูครับ ตัวนี้หักหนึ่งตัว เดี๋ยวแก้ไขให้
ดูอะไรก่อน มีตกค้างไหม
อ่า หัก ขา โอเค อ่ะ ลองน้ำมันกันเลยดีกว่าครับ ต้องไปดูท่อนะครับ อันอัน เนี่ย ติดยังไงก็ติดครับ เช็คท่ออีกทีครับผม ขอบคุณครับ อ่ะ ลองไฟ ตัวนี้เด็ดนะครับ รับไปไม่เสียใจแน่ครับผม ขอบคุณครับ แหมวันนี้มีสามสีเลยนะ สีส้ม สีเหลือง สีแดงครบเลยครับวันนี้สามสีครับผม ส้มเหลืองแดงวันนี้ลงไว้สามตัวเลยครับ